水将雪花一片一片落下
คนอย่างพวกแม่งต้องโดนซะบ้าง
化
เป็นคนทำให้เมย์ตาบอดเลยอะ
梦都会凝结在
แต่เราจะอยู่กับเมย์ได้ยังไงอะถ้าเราเป็นคนทำให้เมย์ตาบอดอะ
ไออยากอยู่สิ เมย์ก็ทำให้ชีวิตเพื่อนไอต้องพัง
ไม่ใช่เอง เรารู้จักเมย์ดีอะเมย์ไม่ได้ตั้งใจไง
เมย์ให้อภัยไอได้ทุกเรื่อง แล้วไอล่ะ ให้อภัยเมย์ได้ไหม
ไอรักเมย์